สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอ vivo v20se นะคะ ของลูกค้าเนี่ยจอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นจอสแกนนิ้วได้นะคะ อันนี้รอบๆเครื่องนะคะ หลังจากเปลี่ยนไปก็จะเนียนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เช็คทัชสกรีนนะคะ นี่นะคะ จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันก็จะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ นี่นะคะ ทัชไปให้ทั่วหน้าจอเลย นี่นะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ นะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ อันนี้ที่เห็นเป็นเส้นๆ อันนี้เป็นคลื่นความถี่ของหน้าจอนะคะ แต่ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าจะไม่เห็นนะคะ นะคะ แล้วก็ต่อไป อันนี้แสงสว่างสูงที่สุดนะคะ นี่นะคะ ความสว่างของหน้าจอนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ แสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ นี่นะคะ อันนี้สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ โอเค แล้วก็ต่อไปสแกนลายนิ้วมือนะคะ
ครับ
นี่นะคะ สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ
ที่ว่าจะมาเอาวันที่3ใช่ไหม
นี่นะคะ โอเค
เสร็จแล้วครับ
นี่นะคะ
แต่ว่าถ่ายคลิปแป๊บนึง
นี่เรียบร้อยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ
นี่ขนาดวิดีโอ
ขอบคุณค่ะ